เราพูดถึงว่า เราปฏิบัติธรรมมาจนถึงขณะนี้ไม่ว่า ผู้ปฏิบัติเก่าเสาร์อาทิตย์หรือว่า ผู้อยู่ในโครงการเจ็ดวันก็ตาม เกตอาตมาจะเน้นเรื่องของเวทนา ถ้าเราไม่มีเวทนา เราก็ไม่มีความทุกข์ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเวทนาเราจะมีความทุกข์ได้ไงมันไม่มีความทุกข์ เพราะมันมีเวทนามันจึงมีความทุกข์ แต่เวทนาเนี่ยมันยังไม่เป็น ของเรานะ เวทนาที่เกิดขึ้นทางกายเนี่ยมันยังไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น หลังจากมีผัสสะ หลังจากมีผัสสะ ที่มีองค์ประกอบ รูปรสกลิ่นเสียง มาสัมผัสกับประสาท ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงทำให้เกิดผัสสะ เป็นวิญญาณขึ้นมา พอเป็นวิญญาณขึ้นมา ก็เกิดเวทนาขึ้นมา พอมีวิญญาณ พวกนี้ยังบริสุทธิ์หมดเลยนะ ยังบริสุทธิ์อยู่ แต่เมื่อไรที่สัญญาเราเข้ามาจับ มันจะไวมากเลยสัญญา โดยที่เรา กระบวนการเนี้ยมันเป็นกระบวนการที่ ที่เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็อย่างรวดเร็ว ก็เรียกว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นเสี้ยวของวินาทีหรือในในเขาเรียกว่าฉับพลันขึ้นมา ในทันตาเราเห็นเนี่ยปุ๊บ เราไม่ทันแยกหรอกว่าโอ้อันนี้เวทนามันบริสุทธิ์นะ นี่วิญญาณมันบริสุทธิ์นะ แต่เราชอบไม่ชอบเลย เพราะความไวของมัน มันเหมือนมันข้ามพ้นจากตรงนั้นมาแต่เรา เรามาเนี่ยเราฝึกปฏิบัติ เรามาดูมาดูอาการ อาการของเวทนา พอเรามาดูอาการของเวทนาเนี่ย แล้วเราก็ใช้ การฝึกฝน ในสิ่งที่เราสัมผัสได้ เพราะเวทนาเนี่ยมันไว แต่ส่วนที่มันเกิดขึ้นเวทนาหยาบเนี่ยที่เกิดขึ้นทางกายเนี่ย มันมันทำให้เราเห็นได้ง่าย ถ้าหากว่าเราจะดับเวทนา ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรไปต่อ ก็เลย อธิบายนะอาตอาตมาก็พยายามอธิบายในเรื่องนี้เพื่อให้เราเข้าใจ ว่าเครื่องมือสำคัญในการที่จะพัฒนาจิตเราเนี่ย เราทิ้งเวทนาไม่ได้ ถ้าเราทิ้งเวทนา เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ เพราะว่าเวทนาเนี่ยมีมีผลต่อเรา ที่ทำให้เราเนี่ยจิตใจของเราชอบไม่ชอบอยู่ตลอดเวลา ครับอันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้